ปิกอัพไฟฟ้าชื่อว่า Nextem รุ่น orca นะครับ นี่เป็นรถหัวเดียว วิ่งด้วยระยะทางไกลสุดคือ สองร้อย กิโลเมตร จากแบตเตอรี่แบบ แอล เอฟ พี ขนาด สามสิบสาม กิโลวัตต์นะครับ นี่นะ ซ่อนอยู่ตรงกลางแบบนี้ การขับเคลื่อนใช้มอเตอร์ไฟฟ้าตัวเดียวนะครับ อยู่ทางล้อหลังเป็นรถขับเคลื่อนล้อหลัง กำลังสูงสุดอยู่ที่ สามสิบ กิโลวัตต์นะครับ สามารถรองรับน้ำหนักบรรทุกได้ หนึ่งพันสองร้อย กิโลกรัม ตัวพวงมาลัยตัวภายในห้องโดยสารเป็นแบบนี้ และตัวนี้พัฒนาขึ้นเป็นรถพวงมาลัยขวาแล้ว นี่จอดูแล้วไฮเทคเหมือนกันนะ นี่ นี่นะครับ การชาร์จไฟใช้เวลาประมาณ ห้า ชั่วโมงนะครับ ดูคุณภาพการประกอบแล้วก็โอเคนะ เพราะราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ ห้าแสนเจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทโดยประมาณนะครับ เป็นราคาก่อนรวม